เคสนี้เป็นเคสที่แปลกมากเลยนะคะ ยังไม่ได้แต่งงานค่ะ เป็นแฟนเฉยๆ และคบกันมา 6-7 ปีดูคบหาดูใจกันมาและ ผู้ชายค่ะ นอกใจไปคบคนอื่นซ้อนกัน คบซ้อน และผู้หญิงพอรู้ความจริงว่าผู้ชายมีอีกคนมีโลกอีกใบ ผู้หญิง อยากจะได้เขากลับมา ตอนแรกนะ ส่วนใหญ่ครูจะแนะนำเสมอเลยว่าอย่าเอาคนเจ้าชู้มาทำพันนะคะ น้องบอกว่าอยากได้ผู้ชายคนนี้กลับมา เพราะว่าผู้ชายคนนี้ทำท่าเหมือนว่าไปเจอผู้หญิงใหม่ที่รวยกว่า ที่ น่าตกใจก็คือว่าผู้หญิงคนนั้น แก่กว่าแฟนเธอ ประมาณ เกือบ20 ปี เป็นลักษณะเหมือนแบบ แม่ยก เหมือนกับว่า ใช้เงินเปย์ โอ้ แล้วเธอต้องการผู้ชายคนนั้นกลับมา งงไหม คือ พอครูซักประวัตินะคะ คือที่เธอมาหาครูเธอต้องการมาสะกดจิตให้เธอเข้มแข็ง ซึ่งแน่นอนหลังจากนี้เธอจะต้องเข้มแข็งแน่ เพียงแต่ครูขออนุญาตเอาเคสเนี้ยมาเล่าให้ฟังว่าปัญหาของเธอคือเธออยากได้คนคนเนี้ยที่ไม่ซื่อสัตย์กลับมา มันเป็นเรื่องของความนับถือตัวเองเต็มๆเลย เธอมีความนับถือตัวเองต่ำ ซึ่งพอครูซักประวัติ ยิ่งน่าตกใจเข้าไปใหญ่ เธอมีการศึกษาสูงกว่า ฐานะทางการเงินดีกว่าฝ่ายชาย เรียกว่าเทียบไม่ติดเลย คนละเรื่องเลย รวยกับจนว่ากันเถอะ และผู้ชายก็ไม่ได้จะหน้าตาดีอะไรมากด้วยนะคะ แต่เธอรู้สึกว่า เธอหลงเสน่ห์ผู้ชายคนนี้ ผู้ชายคนนี้เอาใจเก่ง นะ ไปพบกันแบบเรียกว่าไปเที่ยวสถานบันเทิงแล้วไปเจอกันแล้วแบบ โปรไฟล์อะไรก็ตามทุกอย่างผู้หญิงดีกว่าหมดเลย แล้วผู้ชายคนเนี้ยอย่างที่บอกเป็นนัก entertain ผู้ชายคนนี้ entertain เก่ง เป็นคนที่แบบว่าเอาอกเอาใจรู้งานรู้อะไรอย่างเงี้ยนะ พูดจาหยอดคำหวานตลอด อันนี้เป็นลักษณะแบบเปิดประตูรถให้ ซื้อดอกไม้ให้ ดึงเก้าอี้ให้นั่งแบบ gentleman เลย gentleman เลย พวก gentleman พวกเป็นงานเนี่ย red flag นะบอกก่อนนะ เป็นงานมากเอาอกเอาใจเก่ง ซึ่งอายุรุ่นราวคราวเดียวกับเธอเนี่ยแหละนะ แล้วก็คบกันมา เธอมักจะเป็นฝ่ายเปย์ด้วยซ้ำไป เพราะว่าเธอเห็นว่า โอเค เธอเข้าใจว่าที่เธอเปย์เพราะว่าผู้ชายอะ ฐานะไม่ดีเท่าเธอ ใช่ไหม เธอเป็นคนที่ชอบทาน กินที่ดีๆนะ ส่วนผู้ชายก็แบบว่าถ้าเธอไม่เปย์ ประมาณว่าผู้ชายก็คงจะกินขนมจีนหรือว่าอะไรอะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ใต้ทางด่วนครูไม่ได้เหยียดอาหารพวกนี้แต่ครูหมายถึงว่าแบบกินใต้ทางด่วนที่แบบฝุ่นตลบแบบไม่ ได้กินร้านดีๆนะแต่พอเธอคบเนี่ยเธอก็จะพาผู้ชายไปกินที่ดีๆผู้ชายก็จะชอบให้เธอพาไปกินที่ดีๆไปกินแบบไปนั่งเรือสำราญไปกินแบบโอ้โฮยอดตึกสูงๆใบยงใบหยกอะไรเงี้ยแบบ หรูอย่างดีแล้วก็ อยู่มาวันหนึ่งเธอก็เริ่มรู้สึกว่าผู้ชายดูแปลกๆดูตีตัวออกห่าง แล้วเธอก็เริ่มจับสังเกตนะคะ มารู้ทีหลังมารู้ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นสาวแก่แม่ม่ายซึ่งแก่กว่าสามีเธอร่วม20ปี ไม่ใช่สามีครูพูดผิดแฟนแต่เขาอาจจะแบบนะมีอะไรคือร่วม20ปี แล้วแฟนเธอก็ไปชอบผู้หญิงคนนั้น เป็นลักษณะไปออดไปอ้อนเพราะผู้หญิงคนนั้นมี ธุรกิจ มีเงินคล้ายๆเป็นกึ่งๆธุรกิจสีเทา แบบมีปล่อยคงปล่อยกู้อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ เปย์หนักกว่าเธอค่ะเปย์หนักกว่าเธอ แฟนคนนี้แฟนของเธอเนี่ยเธอจริงๆครูไม่อยากให้เธอเรียกว่าแฟนด้วยซ้ำไปนะคะผู้ชายคนนี้ ก็เลยต้องการที่จะเปลี่ยนที่หมายจากเธอ ไปเป็น ผู้หญิงแม่ม่ายคนนั้น แล้วเธอมาบอกครูว่าเธอนอนคร่ำครวญทุกวันเลยเธอทั้งไปบนบานศาลกล่าวไหว้พงไหว้พระขอพร ขอให้เขากลับคืนมา ตันตันตานครูแบบหืม เดี๋ยวนะ ทั้งนิสัยใจคอชาติตระกูลการศึกษา ศีลธรรม มันคนละเบอร์เลยอะ น้องมีปัญหาเรื่อง self esteem ค่ะ น้องคิดว่าพลาดจากผู้ชายคนนี้ชีวิตน้องจะไม่เจอใครดีกว่านี้แล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าน้องเนี่ยอยู่ในสังคมของคนมีเงิน แล้วก็น้องก็คบกับคนที่มีเงินด้วยกันแต่ละคนก็ไม่มีใครเอาใจกัน นะพ่อก็ไม่ได้เอาใจน้องเผื่อโยนเงินให้นะทั้งพ่อทั้งแม่ เธอก็เลยรู้สึกว่าเธอขาดความรัก เธออยู่ในโรงเรียนที่แบบว่า เอ่ยชื่อไปใครก็รู้โรงเรียนนี้มีแต่เด็กรวยๆเรียน แล้วเพื่อนๆเธอก็ไม่มีใครง้อเธอไม่แบบเธอก็เลยมาคบคนนี้ไปเจอกันในสถานบันเทิงแล้วผู้ชายคนนี้จนกว่า ก็เลยเอาใจเธอ treat เธอ ราวกับเป็นผู้หญิงที่พิเศษ เธอจึงมีความสุขเธอจะรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ treat เธอเหมือนของมีค่า แต่ในเวลาต่อมาผู้ชายคนนี้ก็ไปพบแหล่งสมบัติใหม่ แหล่งสมบัติใหม่ซึ่ง ผู้หญิงคนนั้นเปย์เป็นเงินก้อน มีรถให้ด้วย แต่เธอเนี่ยแค่แบบว่าเลี้ยงอาหารแบบอะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆอาจจะมีซื้อข้าวของซื้อเสื้อผ้าซื้อกระเป๋าซื้อรองเท้าเข็มขัดที่เขาชอบให้เงี้ยแต่อันนั้นคือเปย์เป็นเปย์หนักกว่าเป็นแม่ม่ายสาวแก่แม่ม่าย ต้องการเลี้ยงแฟนเธอ แล้วแฟนเธอก็เลยตีตัวออกห่างแล้วก็ไปทางนั้น เริ่มไม่รับโทรศัพท์เริ่มไม่ตอบไลน์เริ่มทำตัวแล้วเริ่มชวนทะเลาะ แล้วเธอก็ถามว่าเธอมีใหม่ใช่ไหมเธอถามแฟน ผู้ชายบอกว่าใช่ ฉัน ไม่ได้อยากจะมาอยู่อย่างนี้ ผู้ชายจะไป แต่ผู้หญิงอยากได้กลับมากูบอกตายแล้วหนู ลูกหญิง หนูควรจะกราบป้าคนนั้น3 ครั้งงามๆ กราบไม่ใช่ธรรมดานะลูกกราบตะโกนกราบตะโกนเลยแบบขอบคุณแบบตะโกนเลยแบบขอบคุณมากเลยที่เอาไอ้ผู้ชายคนนี้ ไป เอาผู้ชายสายสูบเนี่ยเอาผู้ชายแบบเนี้ยไป นะ หนูไม่ได้เจอคนนี้หนูต้องเจอคนที่ดีกว่านี้ หนูมีปมไง คนดีๆอ่ะ รู้อย่างเงี้ย เขาไม่เอากลับมาลูก ผู้ชายนอกใจเราไปหาคนที่เปย์หนักกว่าเราอ่ะ แล้วตอนที่เขาอยู่กับเราเราก็ต้องเปย์ตลอด แต่อันนี้ครูเข้าใจว่าไอ้ที่เราเปย์ตลอดเพราะว่าเขา ฐานะมันพูดยากบางทีครูเคยเจอหลายครอบครัวที่แบบว่าหลายคู่คู่รักหลายคู่ที่ผู้หญิงรวยกว่าผู้ชายจริงๆมันไอ้เรื่องรวยเรื่องฐานะมันไม่สำคัญหรอกนะบางทีผู้หญิงเปย์ให้ผู้ชายก็เป็นไปได้ใครรวยกว่าคนนั้นก็แบบคล้ายๆว่า เกื้อกูลกันผู้ชายก็ดูแลผู้หญิงผู้หญิงก็เปย์ถ้าสมมตินะเป็นการเกื้อกูลกันแต่เกื้อกูลกันอะครูรับได้แต่นอกใจรับไม่ได้นะ นอกใจรับไม่ได้นะ อันนี้คือหนูเกื้อกูลเขาแล้ว หนูเปย์อะไรให้เขาแล้วแต่เขาไปหาสาวแก่แม่ม่ายที่เปย์หนักกว่าหนูแล้วเขาไปทางนั้นเนี่ย หนูไม่เห็นเหรอลูกว่าหนูเห็นธาตุแท้เขาหรือยังลูก แล้วหนูยังจะไปไหว้พงไหว้พระขอพรให้เขากลับมาหนูเป็นอะไรไป ป้าคนนั้นน่ะกำลังทำคุณูปการอันยิ่งใหญ่ในชีวิตของหนูคือเอาไอ้คนนี้ออกไปหนูไม่ต้องออกแรงไล่ หนูต้องไปเจอคนดีๆนะลูก ความนับถือตัวเองเราต้องมีครูคิดว่าถ้าหนูไม่นับถือตัวเองหนู self-esteem ต่ำอาจจะเป็นเพราะว่าหนูต้องมีปมอะนะ ตอนเนี้ยน้องหนูรอคิวแก้ปมครูอยู่เดี๋ยวติดสงกรานต์หลังสงกรานต์เจอน้องคนเนี้ยนะเพราะเดี๋ยวน้องจะไปต่างประเทศ ครูขออนุญาตน้องแล้วขอเคสนี้มาแบบ เฮ้ยจะบ้าเหรอ คนเน่าๆจะเดินออกไปจากชีวิตเราเราควรจะปรบมือเป็นครูนี่สั่งพลุเมืองจีนมาจุดปั้งปั้งปั้งเลยนะ คนไม่ดีออกไปจากชีวิตเรา ผู้ชายที่เอาเงินซื้อได้ เขาผู้ชายที่เอาเงินซื้อได้ผู้สาวแก่แม่ม่ายเอาเงินซื้อเขาแล้วเขาเดินไปจากชีวิตหนู แต่หนูอยากได้เขากลับมา ครูขอสั้นๆพยางค์เดียวเลยนะ เพื่อ หนูจะเอากลับมาเพื่อ ตายแล้ว หนูเหงาหนูเลี้ยงแมวก็ได้ <chuckles> หรือหนู มันไม่ใช่ว่าในโลกนี้หนูจะไม่ คือหนูมันไม่ใช่ในหนังไอ้นะการ์ตูนขายหัวเราะหนูเคยเห็นการ์ตูนขายหัวเราะไหมที่มันแบบที่หน้าปกแหละแต่เออใช่หนูเกิดไม่ทันต้องคน Gen ครู Gen X อะมันจะมีการ์ตูนขายหัวเราะอยู่แล้วมันจะชอบมีผู้ชายนั่งอยู่บน เกาะเล็กๆอะที่นั่งอยู่ตัวคนเดียวแล้วมีต้นไม้ต้นมะพร้าวต้นหนึ่งนะนั่งอยู่คนเดียวคือ ไม่มีใครเลย โลกทั้งใบเกาะทั้งเกาะมีคนอยู่คนเดียวมีที่อยู่คนเดียวแบบนั้น นะ หนูคิดว่านี่คือผู้ชายคนเดียวในโลกเหรอลูก ด้วยโพรไฟล์เธออะ ปริญญาโทอะ สถานที่ที่เธอจบ การศึกษาฐานะทางบ้าน แค่ครูคุยด้วยครูก็สัมผัสได้ถึงนิสัยใจคอที่หนูศีลหนูสูงกว่าเขามาก มันต้องมีเวรมีกรรมมีปมมีอะไรบางอย่างที่หนูต้องมาแหง็กกับคนแบบนี้ที่หนูไปหลงคารมเขาไปหลงที่เขาเอาอกเอาใจเขาพวกนี้เขารู้จิตวิทยาในการล้างให้สมองหนูให้หนูรู้สึกว่า หนูสำคัญ ทำให้หนูหลงรัก เพราะหนูอาจจะขาดความรัก ครูไม่ได้ว่าครอบครัวหนูนะบางทีคนเราบางทีเขาไม่ได้ตั้งใจบางทีพ่อแม่หลายคนอาจจะมี ทำธุรกิจเพราะหนูก็บอกอยู่พ่อแม่หนูทำธุรกิจ business person บางทีไม่มีเวลาให้ลูก หนูก็ยังพูดอยู่ว่าเออหนูถูกเลี้ยงลูกด้วยเงินเลี้ยงด้วยเงินเพราะว่าตัวหนูเองตอนเด็กๆอะ น้องเล่าให้ฟังอันนี้น้องเล่าให้ฟังว่า ภาพถ่ายตอนเด็กๆอะ พี่เลี้ยง อยู่กับพี่เลี้ยงแต่คือถ้าใครไม่รู้จักอะถ้าใครไม่รู้จักน้องอะนึกว่าพี่เลี้ยงนั่นคือแม่ของน้องนั่นคือพี่เลี้ยง หนูโตมากับพี่เลี้ยง แม่ก็ออกงาน นะทำมาหากินครูเข้าใจอันนี้ครูไม่ตำหนิ ทุกคนมี way เป็นของตัวเองพ่อแม่บางคนเขาก็อยากให้ลูกเติบโตมาอย่างสุขสบายเขาก็เอาเวลาไปทำงานมากพ่อแม่บางคนก็ อยากคือ way ของใครก็ way ของมัน นะหนูก็เลยอาจจะขาดความรัก นะพ่อแม่ไม่มีเวลาให้เขาให้เงินเขาให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็มีเงินแต่หนูรู้สึก ต้องการคนเอาใจทีนี้พอหนูไปอยู่ในสังคมไฮโซด้วยกันเขาก็ไม่เอาใจหนูเพราะทุกคนก็มีตังค์หมดไม่มีใครเอาใจหนูจนกระทั่งหนูไปเจอคนนี้ นะ ซึ่งมันไม่ผิดค่ะถ้าเกิดเขารักหนูจริงๆความจนความรวยความต่างของฐานะครูเป็นคนที่หัวสมัยใหม่ครูไม่คิดมากไม่มาแบ่งชนชั้นโอ้อันนี้ไฮโซอันนี้คือคนเราคบกันสองคนมันต้องด้วยหัวใจถ้าหัวใจเขาเรียกว่า soul อะไรนะ soul อะจิตวิญญาณนะคบกันที่จิตวิญญาณถ้าจิตวิญญาณเชื่อมโยงกันอายุต่างก็ไม่เกี่ยวฐานะต่างก็ไม่เกี่ยว ครูไม่ได้ว่าเรื่องนั้นแต่ที่ครูว่าครูไม่ได้ว่าเรื่องเขาจนแต่ที่ครูว่าคือเรื่องที่เขานอกใจหนูอะ นอกใจหนูไปคบผู้หญิงแก่แม่ม่ายที่เขาเอาเงินซื้ออีกต่างหาก และที่ครูตะขิดตะขวงใจและของครูขึ้นคือหนูอยากได้คนคนนี้กลับมา หนูมีปมแน่นอนค่ะ หนูต้องมาแก้ปมค่ะ หนูต้องเห็นคุณค่าของตัวเองนะ หนูต้องดึง self-esteem ของหนูขึ้นมา หนูต้องดึงศักยภาพของหนูขึ้นมานะ มันต้องมานั่งเขียนกันเลยตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่ประวัติหนูตั้งแต่อยู่ป.อนุบาล 1 อนุบาล 2 จนถึงปัจจุบันเลยนะว่า ครูมีแบบสอบถาม ครูมีแบบฟอร์มให้หนูทำนะ มาแก้ปม พอดีน้องจะไปต่างประเทศช่วงสงกรานต์กลับมามาเจอกันนะคะ ครูงงมาก ในโลกนี้จริงๆเนี่ยคนที่เป็นอย่างเงี้ยมีเยอะมาก แต่เขาไม่รู้ตัว การที่เราคบกับคนที่โอเคเขาต่างเรื่องฐานะไม่เป็นไรที่ครูบอก มันไม่เกี่ยวกับเรื่องฐานะหรือเรื่องอายุ แต่มันเกี่ยวตรงที่ว่าเราคบคนที่ศีลไม่เสมอ คนที่เอาเงินซื้อได้ คนที่เขานอกใจเราเพียงเพราะคนอื่นมาเปย์เงินให้ ถ้าเกิดถ้าหนูแต่งงานกับเขาแล้ว แล้วหนูมีลูก แล้วหนูเป็นห่วงความรู้สึกลูกหนูไม่อยากหย่า อันนี้ครูเข้าใจได้ อันนี้หนูยังไม่ได้แต่งงานเลย แล้วหนูไปไหว้พระขอให้เขากลับมา เพื่อ หนูต้องเจอคนดีๆลูก หนูต้องไปสตาร์ทครอบครัวคนดีๆ คนดีๆ ครูไม่ได้หมายความว่าคนมีตังค์ ฟังนะ คนดีๆไม่ได้แปลว่าฐานะต้องเท่าเทียม หนูแต่งงานกับคนจนกว่าได้ แต่ขออย่างเดียวเขาต้องรักหนูนะ เขาต้องจริงใจกับหนูด้วยนะ แต่ไม่ใช่จนแบบไม่ทำมาหากินนั่งติดการพนันกินเหล้าเมายาก็ไม่ใช่อย่างนั้นเหมือนกันนะ ก็ต้องแบบนะ ศีลต้องเสมอนะ แล้วเขาต้องรักหนู แล้วเขาต้องจริงใจกับหนู ไม่ใช่แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่เจอความสัมพันธ์แบบนี้ เจอคนที่แย่ๆ แล้วออกมาไม่ได้ แล้วยังอยากให้เขากลับมา เชื่อเหอะ คนนั้นน่ะมีปม มาแก้ปม นัดเวลามาแก้ปมได้ ใครที่เจอปัญหาลักษณะนี้นะคะ แก้ปมสะกดจิตให้เรารักคนเลวๆน้อยลง แอดไลน์มาจองเวลาครูได้ที่ 0897456111 นะคะ